ทุกท่านที่ ทำหน้าที่ของการทำงานที่สุดแห่งธรรมของบุญ มีผลเชื่อมโยงไปทั้งนิพพานธรรมบุญ ด้วยโครงสร้างที่พระผู้สร้าง ได้สร้าง ให้ทั้งนิพพานธรรมบุญ เป็นสื่อ เป็นเส้นทาง ให้พระผู้สร้าง ได้ทำหน้าที่ ให้เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ โดยพระผู้สร้างคือเครื่องจักรพลังงานของธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศ และ BARAMI สามสิบทัศของการให้รับอภัยโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานธรรมบุญทั้งหมดทุกส่วน พระผู้สร้าง ที่เป็น BARAMI สามสิบทัศนี้ ดึงดูดบ่อกเกิดรวมเอาธาตุทั้งหลาย ทั้งละเอียดและหยาบ ประกอบขึ้นเป็น นิพพานธรรมบุญ และสามารถขยายนิพพานธรรมบุญได้ โดยการ เบียดเบียนทำลายธรรม ที่ไม่ใช่บุญ ที่แทรกซึมเข้ามาในนิพพานธรรมบุญ อยู่ในโครงสร้าง ที่ประสานกันเป็น ธรรมที่ไม่ใช่บุญ ทำงาน ประสานกันใน ห้าอย่างคือก ท ม ข อ ซึ่งโครงสร้างของกทมขอเนี่ยเดิมก็เป็นโครงสร้าง ที่ทำให้ความเป็นยังอยู่ ของธรรม ที่เป็น บุญ BARAMI สามสิบทัศนั้น ดึงดูดบ่อเกิดยึดเอาธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ทำเป็นโครงสร้างของนิพพานทำบุญ บังคับ หล่อเลี้ยง ด้วยความสุขความสำเร็จก็คือ เครื่องจักรพลังงานของทำบุญ BARAMI สามสิบทัศนั่นเองอะจ๊ะ ธรรมที่ไม่ใช่บุญเขาก็ใช้วิธีการเดียวกันนี่แหละ โดยเอาเส้นทางที่เดิมๆที่เป็นของ นิพพานทำบุญนะฮะ เปลี่ยนเป็นเส้นทางของเขาแล้วก็ เป็นชื่อที่เราบอกว่าเป็นกทมขอฮะ เดิมๆเราก็ทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เรียกว่ากทมขอเลยนะ ก็คือกเนี่ยก็คือ ธรรมที่เป็นบุญบารมีสามสิบทัศหรือพระผู้สร้างเนี่ยที่เราเรียกว่าบารมีสามสิบทัศ นี้อ่ะก ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างธรรมที่ไม่ใช่บุญนะจ๊ะ ทอเทวบุตรเทพธิดา ของเขาที่เรากำหนดไปว่าเป็นคู่กับคู่เวร ที่ทำลายบารมีสามสิบทัศของตัวเองและก็ซึ่งกันและกัน ไม่ให้มีความเป็น กัลยาณมิตรต่อกันไม่ให้เป็นพ่อแม่ พี่น้องญาติที่รักอ่ะ หรือผู้ที่รักกันให้บริการเขาซึ่งกันและกัน ที่เขาเรียกว่าคู่กรรมคู่เวรอ่ะซึ่งเดิมเราเป็น กัลยาณมิตรซึ่งกันและกันจ้ะหล่อเลี้ยงประคับประคองกัน มีปัจจัยสี่ มี สมบัติ ที่เกิดจากการ ดึงดูดบ่อเกิด ที่เราตั้งธาตุธรรมบริษัทธาตุเนี่ยรวมเอาธาตุทั้งละเอียดและหยาบมาเป็นสมบัติ ของ ทุกท่อทานบุญเลยของนิพพานทำบุญ เป็นสมบัติที่ ที่สร้างขึ้นด้วยกันของทุกท่อทานบุญอ่ะ และเมื่อเอามาใช้ก็ใช้ได้ด้วยกันหมดเพราะว่าทุกท่อทานบุญ ร่วมกันสร้างจ้ะ ซึ่ง มันเป็นโครงสร้างที่ ที่ต้องร่วมกันสร้างอ่ะจ้ะจะสร้างด้วยท่อทานบุญเดียวไม่ได้ จะต้องเป็นโครงสร้างที่ร่วมกันสร้างเพราะโครงสร้างที่เรา ที่เป็นพระผู้สร้างสร้างขึ้นไว้เนี่ยเขาให้ เชื่อมโยง ต่อเนื่องกันเป็น กันเป็น โครงข่ายอ่ะเป็นเขาโครงที่เป็นข่าย คำว่าเป็นข่ายนี่แปลว่าให้ครอบคลุมให้ได้ทั่วในทุกที่อ่ะจ้ะ ที่บอกว่าเป็นเป็นข่ายเนี่ย เรา เราสังเกตไปที่เส้นทางสายกลางจ้ะ เพราะจากเดิมเนี่ยเส้นทางสายกลางเนี่ยเขาจะยึดพื้นที่ได้ทั้งนิพพานทำบุญเลย แต่พอทำที่ไม่ใช่บุญเข้ามาแทรกซึมเข้ามาเนี่ยเส้นทางสายกลางเล็กลงจ้ะพอเล็กลงเราก็เลยเห็นเหมือนเหมือนเป็นตาข่ายเงี้ย คำว่าเป็นตาข่ายแสดงว่ามีช่องว่างอยู่ ไอ้ช่องว่างนั้นแหละจ้ะ คือ คือส่วนที่ทำไม่ใช่บุญเขาไปแทรกซึมอยู่เขาไปยึดพื้นที่เดิมที่เป็นของเราอะจ้ะ แล้วก็เป็นประโยชน์ไหมก็เป็นประโยชน์อ่ะเราก็จะเอาไว้ดักเขาไว้ แล้วเราก็ตีกรอบเขา เปลี่ยนให้เขามาเป็นทำบุญ BARAMI ใหม่ๆโดยการเบียดเบียนทำลายของพระผู้สร้างซึ่งเป็น BARAMI สามสิบทัศเนี่ยฮะ เบียดเบียนทำลายเขาอ่ะ ยิ่งมีวิกฤตมากยิ่งเจอธรรมที่ไม่ใช่บุญมาเยอะๆมากๆอ่ะ แล้วก็รวมกันตีกรอบเนี่ยเอา เอาโครงข่ายหรือเครือข่ายของคำว่ากัลยาณมิตรนี่แหละจ้ะ ซึ่งจากเดิมเขาใช้โครงข่ายเครือข่ายของ คู่กรรมคู่เวรที่ ที่เขาร่วมที่เขา รวมอยู่ แล้วก็ ให้ช่วยกันผลิตธรรมที่ไม่ใช่บุญ เพิ่มมากขึ้นเนี่ยฮะ ทำลาย BARAMI สามสิบทัศได้เขาก็ยึดพื้นที่ เดิมๆที่เราเคยอยู่อะไรจ้ะ เพราะเราเอง ความเป็นตัวตนของเราเองนี่คือธรรมนะจ๊ะธรรมที่เป็น BARAMI สามสิบทัศอะจ๊ะ ธรรมที่ บริสุทธิ์ล้วนๆเลย ไม่มีธรรมอื่นปนอ่ะนั่นน่ะคือตัวตนที่แท้จริงของเรา ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยยังหลงเหลืออยู่นะศูนย์กลางของแต่ละท่อทานบุญจ้ะ แล้วปรากฏ อยู่หน้าเส้นทางสายกลาง ที่ต้องเป็นเส้นทางสายกลางเพราะว่าจะต้องมีการ เดินทางของพระผู้สร้างอยู่ตลอดเวลาจ้ะ จึงเป็นเส้นทางสายกลางยังเป็นเส้นทางอยู่ เป็นสายกลางอยู่จ้ะยังไม่ได้ขาดช่วงของการเป็นเส้นทางสายกลาง ถ้าขาดช่วงก็แปลว่า ไม่มีการไหล เวียนหรือการการเดินทางพระผู้สร้าง ก็หมายถึงธรรมที่ไม่ใช่บุญก็ยึดได้ ยึดท่อทานบุญนะนั้นไปได้เลย เปลี่ยนธาตุธรรมที่เป็นบุญ BARAMI สามทัศไปแล้ว แล้วก็เอาธาตุ ที่ละเอียดและหยาบเอาไปใช้ละ ก็แปลว่าเส้นทางสายกลาง หายไปเพราะคำว่าเส้นทางสายกลางนี้เราหมายถึง เส้นทางของ BARAMI สามสิบทัศที่เอาไว้ใช้ในการเดินทางจ้ะ ดังนั้น ในทุก ท่อทานบุญ ตัวตนที่แท้จริงก็คือ พระผู้สร้างก็คือเป็นพระผู้สร้างเป็นพลังงานเป็นเครื่องจักรเป็น BARAMI สามสิบทัศนั่นเอง แล้วก็เป็นอันเดียวกันหมดเลยจ้ะ เป็นสิ่งเดียวกันน่ะ ที่เราเปรียบเทียบคำว่าเลือดอ่ะเลือดนี้ก็เป็นเลือดอ่ะ เลือดก็เป็นที่รวมๆของเลือดทั้งหลายก็เป็นเลือดเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ ดังนั้นเลือดก็เป็นอันเดียวกันก็คือเลือดอย่างเงี้ยฮะความหมายอย่างนั้น เลือดที่ไปอยู่ที่นิ้ว ทำให้นิ้วเขาชื่อว่านิ้ว ไปอยู่ที่ศีรษะก็ ส่วนของศีรษะเงี้ยฮะ แต่พอเราเช็คเข้าไปก็คือเลือดที่ไหลเวียน กันทั้งนิ้วทั้งศีรษะ ไม่ใช่เลือดนั้นคือเลือดของนิ้วหรือว่าเลือดนั้นของเลือดของศีรษะ ไม่ได้แยกอย่างนั้น แล้วระบบก็จะไม่เป็นงั้นด้วยจะมีการไหลเวียนไปทั่ว แล้วระบบร่างกายก็มีความพิเศษก็คือมีการกรอง มีการกรองอยู่บ้างจ้ะกรองไม่ให้มีการปลอมปนเข้าไป ตามระบบต่อมน้ำเหลือง ที่ ที่ใช้กรองเป็นส่วนๆน่ะส่วน ศีรษะที่จะมาสู่ร่างกายก็มีต่อมน้ำเหลืองที่คอคอยป้องกันเนี่ย ที่นิ้ว ที่จะเข้าสู่ร่างกายก็จะมีที่รักแร้อะไรพวกนี้จ้ะ ซึ่งระบบของ นิพพานทำบุญก็ก็มีวิธีการทำอย่างนั้นจ้ะ โดยการกรองหรือโดยการเบียดเบียนทำลายทำไม่ใช่บุญก็คือพระผู้สร้างนั่นแหละท่านก็จะ มี การ กรองมีการทำลายทำไม่ใช่บุญเพื่อเอาโครงสร้างของเขาที่หลงเหลืออยู่เอามาเป็น ทำบุญ BARAMI ใหม่ๆโดยรวมไปที่ศูนย์กลางของอู่ทะเลบุญ อันนี้ถ้าเปรียบเทียบ กับ ธรรมที่ไม่ใช่บุญที่เป็นกทมขอ ที่เราเริ่มจากส่วนที่เป็นกคือกิเลสของเราก็คือเป็นบริษัททิทัศน์นี่จ้ะ ที่แทรก ที่อยู่ตามเส้นทางสายกลางนั่นแหละยึดพื้นที่เส้นทางสายกลางไว้แล้วก็ขยายเส้นทางสายกลาง ทอหรือเทพบุตรเทพธิดาของเขาคือคู่กรรมคู่เวรของเราก็คือกัลยาณมิตร ก็คือพ่อแม่พี่น้อง บุคคลที่รัก แล้วโครงสร้างของชาวศิวิไลนั้นน่ะก็จะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง บุคคลที่รักลูกหลาน ที่ใกล้ชิดนั่นเองเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันให้แล้วก็รับบริษัททัศน์ซึ่งกันและกัน แล้วก็บริษัททัศน์นั้นก็จะไป ยึดเอาธาตุทั้งละเอียดและหยาบขึ้นมาเป็นปัจจัยสี่อย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยกันในการยึด เป็นปัจจัยสี่ให้คงไว้ ก็คือเป็นสมบัติรวม สมบัติร่วม ที่ ใช้ได้ในทุกท่อทานบุญที่เป็นชาวศิวิไล แล้วก็เป็นสมบัติรวมเพราะรวมกันสร้างขึ้นมาได้จ้ะ ใช้ BARAMI สามสิบทัศของ ทุกท่อทานบุญเนี่ยรวมให้เกิดสมบัติขึ้นให้เป็นปัจจัยสี่ไงจ๊ะ แล้วก็ด้วยการสร้างขึ้นของทุกท่อทานบุญก็คือทุกท่อทานบุญก็เป็นเจ้าของสมบัตินั้น ใช้ร่วมกัน แล้วก็รับรู้ด้วยเงื่อนไขนี้ทั้งหมด หรือว่ารับรู้ด้วยด้วยความเป็นจริงนี้ แล้วก็เลยจะต้อง ช่วยกันดูแลเพราะสมบัตินั้นมันเป็นของเรา แต่ณปัจจุบันทำไม่ใช่บุญเนี่ยทำให้เป็นคู่กรรมคู่เวร แล้วก็บอกว่ามัน มันไม่ใช่ของเราเพราะนั้นก็เลยทำลายเป็นต้นว่าทำให้เกิด การทำลายท่อทานบุญอื่นเพราะไม่ไม่รู้ว่าท่อทานบุญอื่นนะก็คือเราเป็นผู้สร้างจ้ะ เช่นคนอื่นเนี่ยเราก็เป็นผู้ที่สร้างเขาขึ้นมาจ้ะ ดูแลเขา เพราะเราคือพระผู้สร้าง แล้วเขาก็เป็นพระผู้สร้างเราสร้างเขาขึ้นมา สิ่งที่เป็นแวดล้อมที่ที่ดีเงี้ยเราก็ไม่ทำลายเพราะเราเป็นผู้สร้างแล้วเลยไปทำลายทำไม แล้วถ้าทำลาย สิ่งแวดล้อมนั้นก็ไม่ ดูแลท่อทานบุญที่เราสร้างอีกอ่ะมันก็จะเสียเสียไปหมดเลยในสิ่งที่เราสร้าง นั้นก็เลยไม่มีการทำลาย แล้วก็ด้วยแต่ละท่อทานบุญช่วยกันสร้าง ดังนั้นก็ต้องช่วยเมื่อช่วยกันสร้างแล้วก็ ใช้ร่วมกันได้แล้วก็ช่วยกันรักษาแล้วกันเนี่ย จึงเป็นความหมายใน ที่เราบอกว่า กตัญญูกตเวทีเคารพรักษานิพพานทำบุญทุกส่วนนั่นแหละในความหมายสร้างคือทางของบุญนะฮะ ความหมายคืออย่างนี้ และในส่วนของ มอมัจจุความตาย เพราะผู้สร้างธรรมที่เป็นบริสุทธิ์ทัศน์ ไม่ให้ตายจ้ะ ให้ ให้มีความยั่งยืน มีความสุขความสำเร็จของการเป็นท่อทานบุญ แล้วก็ต้องเป็นท่อทานบุญด้วยนะจ๊ะเพราะว่าต้องรักษาในจักรวาลนั้นๆน่ะ ถ้าเราคุ้นเคยในนี้ก็คือจักรวาลมนุษย์นั่นเองหรือกายมนุษย์ ขันธะหรือร่างกายที่เป็นของกิเลสนั่นก็คือทำลายขันธะร่างกายไม่ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ขันธะร่างกายเราก็คือลักษณะมหาบุรุษ ที่มีธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ให้เหมาะสมที่จะอยู่ในจักรวาลมนุษย์ก็คือ เป็นลักษณะมหาบุรุษนั่นเองชาวศิวิไลก็คือเป็นผู้ที่มีลักษณะมหาบุรุษ อภิสังขาร ท่อทานบุญทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุทำลายซึ่งกันและกันโดยการทำลายมีสัมธาตุซึ่งกันและกัน แล้วก็รับเฉพาะธรรมที่ไม่ใช่บุญมีสัมธาตุเข้ามายึดพื้นที่พื้นที่เงี้ย แล้วก็ ทำลายบริสัมธาตุซึ่งกันและกันที่เป็นรูปแบบของอภิสังขารหรือภัยพิบัติทั้งหลายหรือกฎแห่งกรรมก็ได้แล้วแต่เราจะบอกใน ในความหมายไหนอ่ะ เราจะพูดแบบไหนบางทีก็บอกว่าอภิสังขารคือกฎแห่งกรรมก็ได้ก็ถูก จะบอกว่าเป็นภัยพิบัติก็ใช่อ่ะ หรือเป็นสิ่งแวดล้อมที่ที่ทำลาย ทุกท่อทานบุญก็ได้อีกอ่ะ ก็เอาแบบสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษอย่างเงี้ยฮะเป็นพิษทำลายอะไรบ้างอ่ะทำลายต้นไม้ด้วยจ้ะ ทำลายปัจจัยสี่ทั้งหมดอ่ะทำลาย สิ่งมีชีวิตเห็นไหม เขาทำลายซึ่งกันและกันจ้ะ ผู้ที่บังคับให้ทำลายบังคับให้ธาตุทั้งละเอียดและหยาบทำลายก็คือธรรมที่ไม่ใช่บุญ อย่างเงี้ยฮะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโครงสร้างเดิมของไฟนิพพานทำบุญทั้งหมด แต่ที่เราพูดถึงคำว่ากทมก เพื่อจะได้ให้รู้ว่า เขาเป็นแบบไหน เขาเป็นยังไงให้แยกจากความเป็นปกติของเราแค่นั้นเอง อย่างเงี้ยจ้ะ ซึ่งพวกเราก็ มันทำหน้าที่ของการเป็นที่สุดธรรมของบุญสมบูรณ์ขึ้นตลอดเลยจ้ะ จากการค้นของครูบาอาจารย์แล้วเราก็เอามาปฏิบัติ แล้วก็ แล้วก็ร่วมกันในการค้น เพื่อจะรับกับการเบียดเบียนระหว่างธรรมทั้งหลายเนี่ยจ้ะ ตอนนี้เรากำลังสร้างชาวศิวิไล สร้าง ประเทศของชาวศิวิไล ขยายประเทศขยายนิพพานบุญเป็นที่สุดธรรมของบุญ ซึ่ง ชาวศิวิไลก็จะ <coughs> เป็นแบบที่เราได้กล่าวมาหรือถ้าจะเอาแบบ ที่เราได้คุ้นเคยจากครูบาอาจารย์นะ ที่ได้กล่าวถึง ยุคของพระศรีอริยเมตไตรเห็นไหมจ๊ะ ที่บอกว่าอายุยืนอะไรเงี้ย มีรูปร่างหน้าตา ไม่แก่เหมือนกับอายุแค่ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอย่างเงี้ยฮะอยู่ตลอดเลย อย่างเงี้ยจ้ะ อันนั้นยุคพระศรีอริยเมตไตรอ่ะ ช่วงชีวิตก็ยังสั้นอยู่นะจ๊ะ ยังมี ส่วนที่ ที่แบบ ทอดทานบุญหรือร่างกายต้องเปลี่ยนสภาพไปก็มีจ้ะ แต่ความเป็นยุคชาวศิวิไลที่ ชุดที่สื่อธรรมของบุญธรรมเนี่ย ก็เป็น ยุคที่เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญเลยจ้ะ คือยั่งยืน อยู่ในจักรวาลมนุษย์ยั่งยืนไปเรื่อยๆอ่ะ ลักษณะมหาบุรุษอายุไปตลอดไปอย่างเงี้ยแล้วก็ มีความสุขสดใสตลอดร่างกายซ่อมสร้างตัวเองได้ตลอดอย่างเงี้ยจ้ะ สิ่งแวดล้อมอำนวยความสะดวกในการซ่อมสร้างทั้งหมดเลย สมบัติทั้งหลายก็เป็นของกลางหมดเลยก็เกิดขึ้น อาหารเครื่องห่มยาสาโรคที่อยู่อาศัยเพราะร่วมกันสร้างจ้ะ แต่ละท่อทานบุญก็ ก็ตั้งท่าทางดึงดูดบริษัททัศน์ขึ้นอ่ะ แล้วบริษัททัศน์พระผู้สร้างนี้ก็สร้างไปเรื่อยเลยอ่ะพระผู้สร้างก็บังคับให้ทุกท่อทานบุญสร้างบริษัททัศน์ บริษัททัศน์ที่มากขึ้นก็สร้างสิ่งที่เป็นนิพพานบุญขยายใหญ่ไปเรื่อยเลย ยึดพื้นที่ได้ทั้งนิพพานใหญ่เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญนั่นเองอ่ะ แล้วก็เอาศูนย์กลางของนิพพานใหญ่และศูนย์กลางของ อู่ทะเลบุญเป็นตำแหน่งเดียวกันตั้งธาตุธรรมดึงดูดบอกเกิดธรรมที่เป็นบุญ BARAMI สามสิบทัศน์และ BARAMI สามทัศน์การให้รับกรรมตัวเองนิพพานบุญ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะก็เป็น ที่สุดแห่งธรรมของบุญ เป็นยุติธรรม ยุติ ในการเบียดเบียนระหว่างธรรมทั้งหลาย มีแต่การสรรสร้างของการ ตั้งธาตุธรรมดึงดูดบุญ BARAMI สามสิบทัศน์ของพระผู้สร้างที่จะเป็นความสุขความสำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ซ้ำธาตุซ้ำธรรมอย่างนั้นแหละจ้ะ มีความเป็นยังอยู่มีความเป็นชีวิตที่เป็นนิรันดร์ ไม่เสื่อม ไม่แปรผัน มีตัวตนมีความสุข ตลอด ไปจ้ะ ยั่งยืนตลอดไป เนี่ยเป็นงานที่เราทำอยู่กันตลอดนะจ๊ะ